รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไป
สวัสดีครับ พบกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงกันอีกครั้งนะฮะวันนี้นะฮะกรีนอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับผมและแน่นอนเมื่อเราอยู่ในโรงเรียนนะฮะแขกรับเชิญของเราก็จะต้องเป็นเด็กนักเรียนนะครับซึ่งน้องคนนี้นะฮะความพิเศษของน้องเขาเนี่ยอยู่ที่ว่าล่าสุดครับผมน้องเขาเพิ่งสามารถที่จะได้ทุนเล่าเรียนหลวงนะครับหรือว่าทุนคิงมานั่นเองนะฮะแต่ในความคิดของหลายๆคนครับผมมักจะคิดว่าเด็กทุนเนี่ยจะต้องอ่านแต่ตำรับตำราวันๆอยู่แต่กับหนังสือ แต่กับน้องคนนี้บอกไว้เลยว่าไม่ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมเคล็ดลับที่มีทั้งความสุข ความสนุกสนานและความอบอุ่นจากครอบครัวนี้กันนะฮะ อย่ารอช้าเลยดีกว่านะฮะ ไปพบกับน้องคนเก่งของเรากันเลย เอาละครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กับครอบครัวตันติวัสดาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณพ่อชยันนะฮะคุณแม่พัชราและน้องณัฐนันท์หรือว่าน้องแนทนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะก่อนที่น้องแนทนะฮะจะประสบความสำเร็จถึงขั้นขนาดว่าได้ทุนเล่าเรียนหลวงใช่ไหมฮะน้องมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็ได้ข่าวว่าเกิดที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ครับตอนนั้นเนี่ยผมไปเรียนปริญญาเอกที่แคนาดานะฮะแล้วก็
ครับ
แนทก็เกิดที่นั่นนะครับเราก็มองกันว่าภาษาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องมือในการไข
ครับผม
วิชาความรู้งั้นก็จำเป็นที่ควรจะต้องมีภาษาอังกฤษนะฮะเราก็เลยตัดสินใจกันว่า
ฮะ
เราน่าที่จะช่วยให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้ดีก็เลยใช้ภาษาอังกฤษที่บ้านตั้งแต่ต้น
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะให้น้องพูดภาษาอังกฤษหรือว่าเลือกภาษาอังกฤษเป็นภาษาประจำบ้าน
ก็ภาษาอังกฤษมันถือเป็นภาษาของโลกนะฮะ
ครับ
แล้ววิชาความรู้ทั้งหลายเนี่ย มันก็มาจากภาษาอังกฤษเยอะแยะมาก
ตั้งเป้าไว้ไหมฮะว่าวันหนึ่งลูกฉันจะต้องเป็นนักเรียนทุนอะไรอย่างนี้
คือจริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ยคือตอนที่เลี้ยงลูกเนี่ยเราก็คุยกันนะคะว่าเราจะเดินทางไหนเราคุยกันแล้วว่าน้องเขาชอบทางนี้เราก็เหมือนเอาธงไปปักเอาไว้ใช่ไหมคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ให้เขาเดินโดยที่ระหว่างทางเดินเนี่ยเราบอกลูกว่า
อ่า
สิ่งรอบข้างระหว่างทางเดินเนี่ยเราต้องเก็บเกี่ยวสิ่งรอบข้างให้
ครับ
ได้เยอะๆแล้วก็ เก็บเกี่ยวอย่างมีความสุข
มีมาตรการอะไรในการเลี้ยงลูกไหมครับว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่เรียนตกนะเราจะทำโทษหรือว่าอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
คือจริงๆแล้ว ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่นะคะคือเราก็บอกลูกว่าคือ เวลาลูกไปสอบเนี่ยเราจะบอกว่าให้ทำให้ดีที่สุดก็พอแล้วก็ขอให้เขาเตรียมตัวแล้วก็ทำให้ดีที่สุดคือผลมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่อะค่ะคือขอให้ว่าลูกทำให้ดีที่สุดเวลาลูกจะไปสอบเราก็จะบอกว่า
ครับ ครับ ฮะ ครับ
just try your best อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้บอกว่า
อ่าฮะ
you have to got A
อ่าฮะไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งของห้อง
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ค่ะ just try your best อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่พอดีว่าเบสของน้องคือ
ค่ะ
4.0 ไง นะถือว่าเป็นโชคดีของคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจไหมฮะ
<laughs> ภูมิใจมากค่ะ <laughs> ภูมิใจกับเขามากค่ะ
<laughs> ได้ข่าวว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีหลักคิดนะฮะในการที่จะเลี้ยงดูน้องให้ประสบความสำเร็จอย่างนี้เนี่ยมีหลักคิดที่น่าสนใจอันนึงของอาจารย์ป่วยเป็นยังไงครับคุณพ่อให้คุณพ่ออธิบาย
คือผมจบมาจากธรรมศาสตร์งั้นก็
ครับผม
แนวคิดของอาจารย์ป่วยเนี่ยมันก็จะหล่อหลอมอยู่โดยปริยายแล้วคุณแม่ก็เหมือนกันนะฮะ
ครับ
อาจารย์ป่วยบอกว่าถ้าจะเป็นบัณฑิตที่ดีเนี่ยจะต้องมี3ด้านนั่นด้านที่1ก็คือความรู้
ครับ
นะฮะด้านที่2ก็คือความดีและด้านสุดท้ายคือความงาม
ครับ อืม
นะฮะความรู้นี่ก็คือวิชาความรู้ทั้งหลายเนี่ยเราต้องทำให้ดีอันนั้นก็ตรงไปตรงมานะฮะ
ครับ อืม
อันที่2คือความดีก็คือเขาจะต้องมีคุณธรรมด้วย
ครับผม
นะต้องรู้จักกตัญญู
อืม
ต่อครูบาอาจารย์ต่อสถานศึกษาที่อบรมสั่งสอนเข้ามานะฮะต้องรู้จักที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะฮะแบ่งปันให้คนอื่น
ครับ
แล้วอันสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่มีก็จะมีปัญหาคือความงามก็คือเขาจะต้องไม่กระด้างเขาต้องรู้จักศิลปะวัฒนธรรม
อืม ครับ ครับผม
นะฮะรู้จักชื่นชมความงามงั้นเราก็จะพยายามส่งเสริมให้ลูกเนี่ยเขาไปเรียนพวกศิลปะวัฒนธรรมอย่างแนทเนี่ยเขาก็จะเล่นดนตรีไทยอย่างคนเล็กเนี่ยนิกเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้สนใจดนตรีเท่าไหร่แต่เขาสนใจโขน
ครับ อันนี้นะฮะก็เป็นหลักคิดนะฮะในการเลี้ยงดูน้องแต่ได้ข่าวว่าอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับครอบครัวนี้นะฮะนั่นก็คือได้ข่าวว่ามีการจัดหลักสูตรเป็นโฮมสคูล
คืออย่างนี้นะคะตอนลูก เล็กๆนะคะ
ครับ
เราเชื่อมั่นว่าคือการจัดระบบการเรียนการสอนต้องเป็นแบบ child center นะคะถ้า child center จริงๆก็คือเรา
ให้เด็กเป็นศูนย์กลาง
ใช่แล้วเราก็ต้องมีส่วนสำคัญในการจัดการเรียนการสอนให้เขาแล้วเด็กแต่ละคนนี่ก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ
จะ child center ที่โรงเรียนก็บางโรงเรียนอาจจะทำได้ระดับหนึ่งแต่เด็กเขา30-40
ครับ
คนใช่ไหมคะคือจริงๆแล้วเราพ่อแม่เราต้องมาจัดเอง
ในแต่ละวันอย่างเงี้ยคุณแม่มีวางแผนไหมว่ากลับมาจากบ้านน้องกลับมาถึงบ้านแล้วอ่ะ
นะคะ ค่ะ
น้องจะต้องทำอะไรก่อนเป็นอันดับหนึ่งสองสาม
ก็พอเขาคือชีวิตประจำวันของเขาคือจันทร์ถึงศุกร์อะค่ะเขาก็จะ
ครับ
อยู่ในโรงเรียนนะคะแล้วก็เลิกโรงเรียนมาก็ทำการบ้านบ้างเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับ
วันเสาร์จะเป็นวันที่เขาไปเรียนดนตรี
อืม
เน็ตก็ไปเรียนซอเรียนเปียโน
ครับ
คนเล็กนิกก็ไปเรียนโขน
อืม
วันอาทิตย์ก็จะเป็นวันที่เขาจะต้องอยู่ว่างๆอยู่กับตัวเองเผื่อเขาจะได้ค้นหาตัวเองได้เจอ
อืม
แล้วหรือไม่คือเขาอาจจะเอาบทเรียนที่เขาเรียนมาเนี่ย
ครับ
มานั่งมาย่อยอะค่ะมาย่อยให้ได้ว่าที่เรียนมาเนี่ยเราเข้าใจหรือเปล่าเราต้องเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นวันที่ให้เขาอยู่เฉยๆฟรีสำหรับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฟังตารางเรียนอะไรอะไรต่ออะไรของน้องนี่ถามน้องจริงอันนี้ตอบได้ลูกไม่ต้องกลัวคุณพ่อคุณแม่ติเดี๋ยวพี่กินป้องกันเองอ่ะเหนื่อยไหมเบื่อมีเบื่อบ้างไหมมีเซ็งบ้างไหม
คือการเรียน ทั้งจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็การทำกิจกรรมวันเสาร์อะครับคือถามว่าหนักไหมมันก็มีบ้างอะครับแต่ว่า
ครับ อืม
ถ้าคือผมคิดว่าถ้าเรารู้จักแบ่งปันเวลาเรารู้จักจัดสรรว่าช่วงที่เรียนเราก็เรียนเต็มที่ช่วงที่เล่นก็เล่นเต็มที่พักก็พักเต็มที่ผมคิดว่าการทำแบบนี้มันจะทำให้เรา
ครับ
แบ่งเวลาได้แล้วก็จะไม่เครียดด้วย
เรียกได้ว่าน้องก็เข้าใจนะฮะที่ถามคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้ครับไอกระบวนการต่างๆที่จัดให้น้องอย่างเงี้ยทั้งคนโตคนเล็กอย่างเงี้ยฮะคุณพ่อคุณแม่มีเหนื่อยบ้างไหมมีเหนื่อยหรือว่าวันไหนแบบเบื่อแล้วไม่เอาละไม่มาสอนแล้วลูกจะงงไปเอาปล่อยมันบวกเลขไม่เป็นช่างมันเถอะมีบ้างไหมฮะมีช่วงเวลาแบบนี้บ้างไหม
ครับ
เหนื่อยไม่ได้ฮะเพราะว่าเราอยากได้เข้ามาเองไม่ใช่เหรอ
อืม
<laughs> ใช่ไหมฮะอุตส่าห์พยายามให้เขาได้เข้ามางั้นก็ไม่มีสิทธิ์เหนื่อยฮะแล้วอีกอย่างถ้าเราทำด้วยใจรักเนี่ยด้วยฉันทะเนี่ยยังไงมัน
ครับ ครับ
ก็มีความสุขเพราะฉะนั้นพอเราเห็นเขาประสบความสำเร็จเนี่ย
อืม
มันก็หายเหนื่อยเองนะฮะงั้นคงไม่ได้เป็นปัญหาฮะนะครับ
ครับผม ฟังเราชื่นใจแทนนะฮะเรียกได้ว่าการที่จะมีครอบครัวนะฮะก็ถ้าเกิดมีเมื่อพร้อมนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะออกมาประสบความสำเร็จเนาะแถมเด็กก็ยังมีความสุขแล้วก็สนุกสนานไปพร้อมๆกันด้วยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับคนเก่งแบบเต็มๆสักครู่เดียวครับ
ฝันให้ไกล ไป ให้ถึง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงและช่วงนี้คือช่วงก้าวไกลไปกับโกกิก้าวไกลไปกับโกกิวันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวพร้อมด้วยสาระมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยน้องหลายคนนะคะคงไม่ชอบที่จะรับประทานผักเพราะว่าผักนั้นมีรสชาติที่ไม่หอมหวานแถมยังขมอีกด้วยแต่รู้ไหมคะว่าผักนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการและสารอาหารมากแค่ไหนนอกจากนี้นะคะผักก็ยังมีคุณค่าในเรื่องของสารอาหารค่ะที่จะทำให้ร่างกายของน้องๆนั้นแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตและน้องๆก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันเรื่องการเรียนหรือเรื่องการทำงานน้องๆก็สามารถที่จะเพิ่มสีสันให้กับตนเองได้เช่นเดียวกับการทำอาหารและก็เรื่องที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงในช่วงก้าวไกลไปกับโกกิพบกันใหม่ครั้งหน้ากับสาระดีๆวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง